แต่ที่แน่จนถึงขณะน,นี้นะครับมีรายงานค่อนข้นางชัดเจนนะทักษิณกำลังให้เจ๊กระบังลมนะไปทําการจิรจานะครับถ้าเจีรจาได้ได้รับการประกันตัวนะก็จะอยู่ในประเทศไทยถ้าจรจาไม่ได้อาจจะเป็นดังโหนพินโยทํทำนายไว้นะครับว่าอาจจะจําเป็นจะต้องเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งก็ได้ สวัสดีครับบัณฑกับผมเทอดศัาากดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้สนส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์รายกาวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจปกติมานวดน,น้าหรือว่าทำเล็บที่นี่บ่อยมานวดตัวคือเคามาเมื่อตอนเปิดใหม่ๆแล้วก็พอดีตับไปอยู่ฝงนอกก็เลยไม่ได้มาพอดีส่ง านหนูขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร,อนร้อมไหมคะวันที่18มิถุนอะไโอ้ยใหยังแม,ม่ยังไม่พร้อม,ม <c oughs> ส่งฟ้องที่เราสู้คดียังไงได้บ้างะคะก็ไม่เห็นมีเลยเลยคดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี่ยก็เป็นจะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าตอนเวลาปฏิวัติะยัดข้อหาอย่างไรเนี่ยคดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็พยายามไปตีความเพื่อให้มันมีมูลและพอคนหนึ่งสั่งฟ้อง คนอื่นก็ไม่กล้าสั่งไม่ฟ้องก็เลยสั่งฟ้องฟ้องทั้งทั้งนี้ไม่ใช่หลักกฎหมายในการพิจารณารื่องนี้มันไม่มีเลยเลยวันที่สิบแปดเนี่ยฮะตังวูลเรื่องการประกันตัวจะได้ประกันตัวหรือเปล่าครับโอ้ยไม่มีอะไรหรอกคดีมันแทบจะไม่มีมูลอ่ะนอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ของต้นไม้ที่เป็นพิษผลไม้ที่เกิดจากต้นไม้ที่เป็นพิษก็คือการทำข้อหาข้อการทำคดีตั้งแต่ต้น ก็มีการข่คมขู่พนักงานสอบสวนโดยผู้ว่ามชาแล้วก็ก็วันนี้ในไลน์กลุ่มของพวกนี้ก็ออกมาอแล้วพูดความจริงหมดมันมันคือคดีมันไม่ควรจะเป็นคดีในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยคือจะเปิดโอกาสให้กับทุกฝ่ายนะฮะทั้งฝ่ายที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาผู้กล่าวหา สามารถที่จะยื่นขอฟังเป็นธรรมได้ได้ตลอดแม้ะะแต่ในในขั้นตอนไม่มีห้ามในขั้นตอนใดขันข้นตอนหนึ่ซึ่งในอำนาจการพิจารณาก็เป็นอำนาจของอายการสูงสุดคุณผู้ชซึ่งใลักษณะแบบนี้เขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนคุนทิมคดีหรือยังไงครับลักษณะว่าอาจจะไม่มองว่าอาจจะมองว่าคณะที่ทำคดีอายการคณะนี้อาจจะแบบเหมือนแบบ เียกว่าไม่ไม่วางใจหรืออะไรอยากจะขอเปลี่ยนอย่างนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ไหมครับไม่ไม่ทราบรายละเอียดนะแต่เพราะว่าเมื่อวานดูจากประสยการก็เขาบอกยังไม่ได้รับเรื่องก็เลยยังยังไม่เห็นรายละเอียดถ้าเราไปไปตอบคําถามที่เป็นคําถามสมมุติจะเกิดความสับสนหรือเปล่าในที่ผ่านมาในอดีตนี่คือเวลาเขาร้องขอความเป็นธรรมลักษณะนี้วิธีการที่จะให้ความเป็นธรรมเขาเขาเขาทำเองโอ้ยท่านของเกือบทุกคดีของอายการมีหมดแแต่จะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าว เพราะว่าในคดีอาญาก็มีสิทธิ์ของของผู้ทั้งผู้เสียหายของผู้ถูกกล่าวหาท่านคะข้ออ้างที่ว่าคอสอชข่มขือพนักงานสอบสวนตรงนี้นี่คือถ้าถ้ามองแล้วมันมันสามารถกล่าวอ้างหรือคอนขึ้นได้รับเพราะว่าในขณนะนั้นมันก็สถานการณ์มันก็ไม่ปกติแล้วก็หลักใหญ่เรื่องการสอบสวนชอบไม่ชอบมันเป็นหลักสําคัญของของคดีอาญานะเช่น พนักงานสอบสวนมีอำนาจหรือไม่พนักงานสอบสวนสอบสวนชอบหรือไม่ชอบนะซึ่งทั้งไม่ว่าไม่ว่าพนักงานสอบสวนแม้แต่พยานแม้แต่ผู้เข้ามาเกี่ยวข้องจะไม่เกิดจากการบังคับขู่เข็นการกระทาใดๆให้เพื่อเกิดการจูงใจซึ่งก็เป็นประเด็นที่สา,ามารถที่จะร้องขอความาเป็นธรรมได้ แต่เหมือนขนะนาดนั้นนะตำรวจเขาจะรับเป็นเจ้าภาพในการฟ้องคุณพักสิงเก็งนะคะเรื่องนี้เหมือนเหมือนกับว่าทางทางกองทัพส่งคนไปนแจ้งแล้วก็ทางตำรวจเขารับที่จะเพราะเขามองว่าเป็นคดีอาญาเขาก็เลยรับที่จะเป็นเจ้าภาพแล้วก็แจ้งการมันมันเป็นเรื่องอำนาจผู้สอบสวนก็จะมีแค่พนักง,งานสอบสวนซึ่งทหารไม่ได้เป็นพนักง,งานสอบสวนแล้วก็ถ้าเป็นคดีพิเศษก็กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ก็เป็น ตามขั้นตอนตามปกติครับก็คือยืนยันว่าในเรื่องของการดําเนินการในสอสอคอสชก็คือในเรื่องข้องทางในการที่จะยื่นฟ้องว่ารัฐร้องเนี่ยก็คือเป็นไปตามช่องทางตามกระบวนการกฎหมายตามปกตินะครับปับนั้นคือคือใช้กระบวนการยุติธรรมการสอบสวนก็ต้องโดยตำรวจหรือไม่ก็เป็นดีเอสไอก็คนอื่นก็จะไม่มีอำนาจสอบสวนเว้นแต่เป็นเรื่องเฉพาะ การปรับการอะไรของกอตตอเนี่ยอาจจะทําได้แต่ตรงนี้ในเมื่อสมัยนั้นก็คือให้ตำรวจเป็นคนยื่นยื่นฟ้องยื่นอะไรเนียก็คือถือว่ามันชอบด้วยกฎหมายแล้วใช่ไหมครับอันนี้สรุปไม่ได้คือต้องต้องไปดูว่าเ,เขาก็จะต่อสู้เรื่องหนึ่งการสอบสวนมีอำนาจไหมสองการสอบสวนชอบด้วยกฎหมายไหมแล้วก็ในกรณีการบังคับผูกเข็นเนี่ยหรือการ จูงใจอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องของการสอบสวนชอบไม่ชอบซึ่ง,ซ,งซึ่งก็เป็นต้องเป็นประเด็นในในรายละเอียดของแต่ละเรื่องใหม่นะครับสำนักง,งานในการสูงสุดโดยงานโฆษก,กถแถลงกรณีไอการสูงสุดมีคําสั่งฟ้องพันตำรวจโทรหรือนายทักษิณชินวัตรอด,ดีตนาย,ยกรัฐมนตรีซึ่งถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายยามาตรา112ผมขออนุญาตไล่เรียงลำดับคดีนี้ดังนี้นะครับ คดีนี้เมื่อวันที่16กุมภาพันธ์2559สำนักงานอายการสูงสุดได้รับสำนวนการการะทำความผิดนอกราชาอาณาจักรจากพนักง,งานสอบสวนกองกำกับการสากองบังคับการปราบปรามการการะทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมีพันตำรวจเอกโอรานสุขเกษมเป็นผู้กล่าวหา พันตำรวจโทรหรือนายทักษินชินวัตรเป็นผู้ต้องหาในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาร้ายพระหมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงเหตุคดีนี้เกิดเมื่อวันที่21พฤษภาคมปี2558 ที่กรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้และประเทศไทยเกี่ยวพันกันเนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรจึงเป็นคดีอยู่ในอำนาจของอายการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีตั้งแต่แรกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา20ในชั้นแรก พันตำรวจโททักษินหรือนายทักษินชินวัตรหลบหนียังไม่ได้ตัวมาทำการสอบสวนร้อยตำรวจตีพงนิวัตยุทธพันธ์บริพานอายการสูงสุดในขณะนั้นพิจารณาสำนวนโดยตลอดแล้วมีคำสั่งเมื่อวันที่19กันยายนปี2559ว่าเห็นควรสั่งฟ้องพันตำรวจโทรหรือนายทักษินชินวัตรทุกข,ข้อกล่าวหาต่อมาพันตำรวจโท หรือนายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาอดีตนายกมนตรีได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจาักรไทยและถูกควบคุมตัวอยู่ในคดีอื่นต่อมาวันที่17มกราคมปี2 5 6 7อิบธิบดีอายการสำนักงานการสอบสวนและคณะร่วมกับพนักง,งานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมแก้งพฤติการและข้อท็จจริงทางคดีให้กับพนันุรวจโทรหรือนายทักษิณชินวัตร ได้ทราบแล้วปรากฏว่าพันวัโทรหรือนายทักษิณชินวัตรให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุดต่อมานายอำนาจเกดเจริญรักอายการสูงสุดได้มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมทุกประเด็นที่ผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรมและพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมครบถ้วนแล้ว พร้อมได้ส่งบันทึกคำให้การสอบสวนตเติมให้กับอายการสูงสุดประกอบการพิจารณาบัดน,นี้นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อายการสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งคดีนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่27พฤษภาคม2567โดยสั่งฟ้องพันธุ์รธโทรหรือนายทักษิณชินวัตรฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิน่นหรือแสดงความอาฆาตมาดรลายพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชนาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา83มาตรา112คําสคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่41ลงวันที่21ตุลาคม2 5 1 9ข้อหนึ่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการการะทํำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช2550มาตรา3 มาตรา14วงเล็บ3พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่2พศ2560มาตรา8วันนี้พนักงานอายการไม่สามารถยื่นฟ้องพันธุ์รวจโทรหรือนายทักษิณชินวัตรต่อศาลได้เนื่องจากพันธุ์รวจโทรหรือนายทักษิณชินวัตรไม่ได้มาพบพนักงานอายการตามกําหนดนัดโดยได้มอบอานาจให้ทนายความมายื่นคาร้องขอเลื่อนฟังคําสั่งของพนักงานอายการ ออกไปเป็นวันที่25มิถุนายน2567เวลา9นาฬิกาพร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยเนื่องจากติดโควิดโดยแพทย์ให้หยุดพักเพื่อสังเกตอาการ7วันนับตั้งแต่วันที่28พฤษภาคมถึงวันที่3มิถุนายน2567ซึ่งนายวิพุฒิบุญประสาทอายการพิเศษฝ่ายคดียา8ในฐานะหัวหน้าพนักงานในการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีโดยได้รับมอบหมายจากท่านอการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ พิารณาคำร้องที่ผู้รับมอบหน้าของพันุโทรหรือนายทักษิณชินวัตรนำมายื่นแล้วเห็นว่าเหตุขอเลื่อนเนื่องจากอาการป่วยเพราะติดโควิดโดยหมอให้พักสังเกตอาการถึงวันที่3มิถุนายนจึงอนุญาตให้เลื่อนไปเป็นวันที่18พฤษภาคม2567เวลา9นาฬกาเพื่อให้ประัประ,ประทานโทษ18มิถุนายน2567เวลา9นาฬิกา เพื่อนัดให้กับพนันรัโทหรือนายทักษิณชินวัตรมาพบไอาการเพื่อย,ยื่นฟ้องต่อศาลต่อไปพี่นงครับล่าสุดมีข่าวว่านายทักษิณได้ยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่อไอยการสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยให้เหตุผลว่าคณะกรรมการสอบสวนถูกบังคับจากคอสอชอทําให้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆแล้วถ้ามองย้อนในอดีตเมื่อวันที่19กกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาเคยร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งถามว่าการร้องขอความเป็นธรรมในครั้งนั้นแต่เดิมเนะี่ยอายการจะพิจารณาผลว่าฟอ้ฟองไฟ้องเมื่อวันที่10เมษายนเังยต้องเลื่อนแลวมาจบเมื่อวันที่29พฤษภาคมที่ผ่านมาต้องเสียเวลาไป3เดือนเศษ <c oughs> คำถามคือ3เดือนเศษเนี่ยคุณยังให้ข้อมูลไม่หมดอีกหรือจนั้งล่าสุดที่อายการท่านได้มีคําสั่งฟ้องคุณก็มาร้องขอความเป็นธรรมเพิ่มเติมผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะฮะที่ ลองแล้วลองอีกเหมือนบ้านเมืองไร้คือไล้แปรไล้กฎเกณฑ์อยากจะทําอะไรก็ทําผมว่าการทําแบบเนี้มันยิ่งทําให้กระบวนการยุติธรรมเสียหายแต่แน่ๆข้อมูลที่ผมได้รับทราบม,มีอดีตอายการสูงสุดท่านหนึ่งและมีอดีตประธานสาลฎิกาสองท่านพยายามวิ่งเต้นต่อรองคดีนี้อยู่อย่างไีก็แล้วแต่ครับพี่น้องพฤติกรรมของคนที่อายุขนาดนี้ เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีทําขนาดนี้เนะี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งเลอะหรือว่าเท่าสารพ,าพัดผิดาความไม่มั่นใจอนะครับว่าในวันที่สิบปดเนี่ยคือสิ่งที่มันสําคัญที่สุดก็คือว่าถ้าการประกันตัวเป็นปัญหาเนยที่ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำใหม่อันนั่นแหละนะครับนั่นเป็นจุดของการสิ้นสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทําให้เกิดสถานการณ์ชุลมุนเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยวันที่สิบปดเนี่ยผมว่าเขาไม่ไปว่าสถานการณ์แบบนี้เราเจอมาเยอะนะเห็นแล้วให้เสียงดังให้เสียงดังไว้ให้มั่วให้มั่วไว้แล้วกูกบุดหมีไปเพราะเนี่ยนะครับการประกาศใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ยนะครับคือมันไม่มีความจําเป็นเลยใช่ใเพราะตั้งแต่กลับมาเนี่ยนะครับพูดถึงคนเสื้อแดงนี่ แทบจะไม่ได้ยินนะครับงานสำคัญต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่อมีภาพไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยก็ไม่มีเห็นภาพอะไรเกิดขึ้นเลยวันนั้นก็บอกพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นในท่วงทานองแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่เคยเห็นเนี่ยเราเข้าใจว่าแกเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลา <laughs> ผมว่าวันที่สิบแปดเนี่ยลังเลมากที่สุด แต่ถ้าวิเคราะห์ตามนี้นี่ถือว่ายุธจาร์วันก่อนที่บอกอ่านเล่มแรกคือเรื่องหนีนะถูกต้องแต่ว่าเพื่อแต่ว่าการหนีที่ดีที่สุดคือต้องทําท่าว่าสู้ใช่นะครับอย่างถึงพลิกถึงขิงเป็นไงเป็นกันตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งสู้เห็นไหมเพื่ออะไรครับให้แต่เราฝ่ายเกิดมีความอื้ออึงเพราะถ้าเราลองทบทวนภาพชาชาเนี่ย ก่อนไปงานประทุมเนี่ยนะครับคนในครอบครัวนัดกินข้าวกันเนี่ยนะออันนี้ต้องต้องเข้าใจว่าก็มีความลึกซึ้งอยู่ใช่ใชนะครับ<ช>ลองประติดประตอร่อและนะครับในงานบวชไม่ควรจะร้อนขนาดนั้นอืมนี่ตั้งใจที่จะมาเปิดประเด็นเลยใช่นะครับความตั้งใจเนี่ยนะครับไอ้ลีลาแบบนี้เนี่ยถ้าคิดจะสู้เนี่ยก็คงจะสู้กันมาหลายวันแล้วไม่คิดจะไปสู้ในงานบวชนั่นหรอกเพียงแต่ว่านะครับ การเปิดประเด็นแม้กระผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็จะประเมินวันที่18ดูผลลัพธ์ในวันที่18กแปดว่นนะครับซึ่งถ้าโดยลีลาขนาดนี้เนี่ยหนีกับสู้เนี่ยผมว่าเท่ากันหละเพราะนี่นะครับเพราะอาการแบบนี้คือความไม่มั่นใจอะไรเลยและยิ่งนี้นะครับอดีตอายการสูงสุดเนี่ยเขาก็ออกมาพูดยืนยันโดยเกียรติความเป็นลูกผู้ชายว่าไม่มีใครคคข่มกูครับ และถ้าเขาย้อนถึงอดีตอายการสูงสุดบางคนที่อยู่ในพรคเพื่อไทยนเน<อ>ี่ยที่สั่งไม่ฟ้องอดีตนาย,ยกทักษิณคดีก่อการ,ร้า่เนี่ยนะครับแล้วก็ฟ้องพวกผมครบทุกคนเนี่ยก็จะยิ่งมีความชัดเจนข้าปใหญ่แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั่นนะครับสิ่งที่มีความพกความมั่นใจมาตลอดระยะเวลาเก้าเดือน,นอบัดนี้เนี่ยไม่เหลือสภาพไม่เหลือจริงนะไม,ไม่เหลือไม่เหลือนะครับไอลีลานี่ครับปากเก่งวันนั้นเนี่ย นะครับไอ้นี่วันนี้ถ้าใครไปเล่นเนี่ยผมยังไอ้ครึ่งครึ่งเนี่ยผมโน้มว่าโน้มไปทางที่ว่าจะไม่ไปในวันที่สิบปดเออมีนั้นที่ผ่านมาทักษิณเนี่ยอาการไม่ค่อยดีหลังจากที่ไปสปานะครับพอหนักข่าวไปเจอที่แอบไปสปาก็ปรากฏว่าไปเจอกับไพโรธนะที่เคยพาหนีไปอยู่ดูไบไปเจอกับจตุรนนะครับแล้วก็ฝ่ายกฎหมาย ซึ่งทักษิณตอนนั้นก็ยังคง50-50จะอยู่จะไปถ้าสัญญาณไม่ดีก็จะไปนะครับในขณะที่อีกสองสมวันต่อมาทักษิณก็เริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนว่าทางออกของเขาเนี่ยปรากฏว่าทางออกสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของเอาบ้านเป็นเรือนจำและเรื่องของการนิรโทษกรรมนะครับก็เลยมีการสู้การสู้ของเขาใช้วิธีการสู้แบบไหนทำหนังสือไปอยังเยกัน สูงสุดนะครับอ้างว่าพนังกงานสอบสวนโดนข่มขู่ก็เลยส่งผลทำให้เขาเนี่ยนะฮะต้องโดนฟ้องในคดีนี้ในคดีนี้ที่ว่าก็คือคดีมาตราหนึ่งสองดูหมิ่นเยียดยามอาฆาตมาด้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองซึ่งปรากฏว่าอดีตอายการสูงสุดนะครับที่รับผิดชอบคดีนี้บอกว่าสั่งทำคดีหนึ่งทักษินยันเรื่องนี้ ด้วยเกียรติของรูปผู้ชายนะครับเขาชื่อตระกูลอดีตอายการสูงสุดสมัยคอสอชอแต่งตั้งนะฮะมือส,สั่งสอบสวนคดี1นึทักษิณโพสเฟซบุ๊กไม่เคยถูกข่มขู่นะครับนายตรูลวินิจในภาคอดีตอายการสูงสุดได้โพสข้อความลงเฟ e บุ๊ k ระบ,บุว่าขอยืนยันด้วยเกียรติของรูปผู้ชายว่าในฐานะอายการสูงสุดในขณะนั้น ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนรับผิดชอบคดีอาญานอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราย20ไม่เคยมีใครสั่งคมคูโน้มน้าวชักจูงให้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบในการสอบสวนครับนอกจากนี้นะครับนายตระกูลยังได้โพสต์ข้อความคอมเมนต์ภายหลังข้อความว่าท่านอาย,อายการสูงสุดพงวิวัฒเป็นคนสั่งฟ้องหลังจากที่ผมเป็นคนสั่งให้มีการสอบสวนคดีนี้ครับ นะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าทักษิณเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นประธานงานเลี้ยงงานบวชนะที่นายนายสมิธิพัฒนะ์ลูกชายของนายกฤษดาลีนวรัตนะหรือนายกเบี้ยวนายยกเทศมนตร,นะรีมือตำบลธัญบุรีนะครับพร้อมให้สัมภาษณ์ถึงการถูกดำเนินคดีว่าคดีดังกล่าวถูกคมขูโน่นนี่นั่นนะแต่ ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นอายการนะก็บอกว่าคดีนี้ยื่นหนังสือของความเป็นธรรมได้นะครับแต่ต้องดูเนื้อหาอายการสูงสุดจะเป็นผู้พิจารณาตัดสินว่านะประวิงคดีหรือชะลอคดีนะฮะฟ้องนะครับ,นะรบแต่ก็มีรายงานค่อนข้างจะชัดเจนนะนะฮะว่าเนื้อหาของคดีนี้เนี่ยหนึ่งขาดน,น้ําหนักนะครับในกรณีของทักษิณเนี่ยนะขาดน,น้าหนัก นะครับประการที่2นอกจากขาดน้ำหนักแล้วนะครับยังไม่มีพยานหลักฐานยืนยันได้เลยว่าพนังกงานสอบสวนหรืออายการเนี่ยถูกข่มขู่แต่อย่างใดนะครับนั่นหมายความว่ายังไงคดีนี้อายการสูงสุดก็ต้องสั่งฟ้องยกเว้นแต่อายการสูงสุดจะสั่งสอบสวนเพิ่มเติม,ตมว่ามีการข่มขู่จริงหรือไม่ซึ่งจริงๆแล้ว ทางฝ่ายจำเลยสามารถไปต่อสู้แบบนี้เอาพยานหลักฐานไปสู้บนชั้นศาลได้นะครับให้ศาลเป็นผู้พิจารณาและที่สำคัญไปมากกว่านั้นอายการได้มีคำสั่งในการสั่งฟ้องไปแล้วนะครับทักษิณสู้ด้วยวิธีนี้นั่นก็คงจะยากครับแต่ที่แน่จนถึงขณะน,นี้นะครับมีรายงานค่อนข้างชาัดเจนนะทักษิณกำลังให้ เจกระบังลมไปทําการจรจา,านะครับถ้าเจรจา,าได้ได้รับการประกันตัวนะก็จะอยู่ในประเทศไทยถ้าจรจา,าไม่ได้อาจจะเป็นดังโหนพินโยทานายไว้นะครับว่าอาจจะจําเป็นจะต้องเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งก็ได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ป่วยหนักใกล้ตายโเทีย่คืนจะป่วยหนักใกล้ตายดีรงวยรีบเอาตัวไปรักษาฉัน14โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจ,จำปวดนอนปวดแกงปวดขาใช้อาพิสิทธ์เล่เลียมานยาใช้อาพิสิทธ์เล่เลียมานยาถึงสิบแปดกุมภาก็กลับบ้านสบายใจ หมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตประชาชนก็นวุ่นวายคนรวยมียศสัก์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชนคนจนเนื่อ นักหนาจากใจนักที่ราขีมาสบายใจหกยาบาหาเม็ดไม่เป็นไรเส็บยาบาฮาเม็ดไม่เป็นไรกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแมงมนันเื้อนป่าเขาใหญ่ก็โดนหันเจ้าหนะ้าที่แสบสันหลักสอปผักไว้ดีนะทานชัยวัดเขาู้ไตดีนะชาวบ้านเขา านสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิตกฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตประชาชนก็หมุนวายคนรวยมียศศัก์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชนประชาชนทำเื่เอชาติคนมีอำนาจ ชาวคอมเมนตอยากได้ก็กูดทีดเส้นแดนรักตูดทับโอนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่เส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้เสื่อมแผ่นดินมาร่วมกันเถิดที่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน อููคนไทยรักชาติด้วยชีวิตอููคนไทยรักชาติรักแผ่นดินที่ดินทำกินของลูกลานผู้สืบไปประชาชนทำเพื่อชาติคุณมีอำานาจทำเพื่อตนคดกองแย่งชิงช่อชนประชาชนตง 他转动。